อันนี้เป็นคอนเทนต์สั้นๆครับกับน้อง FC ที่เขาพาแฟนเขามาวันเกิด แล้วก็แฟนเขาก็อยากให้ยิงลูกซอง โดยที่เขาก็เต็มใจยิงไหม เขาเต็มใจยิงนะเขาเต็มใจยิง เป็นนัดแรกในชีวิตได้ไหมที่ที่แบบยิงลูกซอง
ใช่ค่ะ ใช่เลย
จริงๆพี่จะบอกว่ามันยิงง่ายมากแล้วก็ไม่เจ็บ จริงๆ มองหน้าเหมือนไม่เชื่อกูอะ โอเคมาเราเราโอเคใส่แว่นก่อน เอียร์ ไอ สำคัญแล้วก็ใส่ที่กันเสียง เอ อันนี้ลองช็อตเลยยาวๆให้ดูน้องเขาแบบยิงปืนลูกซองครั้งแรกขอโทษนะขอโทษโอเค โอเคได้นะ
โอเคค่ะ
โอเคก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าครับเท้าซ้ายซ้าย
เขา
โอเคก้าวอีกนิดนึง
กูบอกได้เลยแตกทั้งสนาม
ฉีกไปสี่สิบห้าองศาโอเค อันนี้พี่ขอโทษนะอันนี้คือร่องไหล่เราจะต้องให้
ดูลูกข้างใน
พันท้ายเข้าร่องไหล่เราตรงนี้เพื่อที่
ก็กลัว
มันมีกล้ามเนื้อเราจะไม่เจ็บ โอเคเราจะยิงเป้านี้นะ
ดูในร่องในร่อง
เพราะตรงกลางใช่ไหมคะ
มี
ใช่ครับ
หลอน
โอเค ปึ๊บ นี่จับจบไปใหม่นิ้วอย่าเพิ่งเข้าผมกันโอเค
เหี้ย
โน้มตัวไปข้างหน้า กูว่าตัวกับปืนนี่แม่งสูสีกันแล้ว ได้ไหมอย่างอย่างนี้หนักไหมหนักไหม
หนักค่ะ
หนักใช่ไหมโอเค เดี๋ยวพี่เป็นคน save หลังให้ มาดูกันนัดแรกของน้องเขาจะโดนไหม ปั๊บ โอเคปืนเข้าร่องไหล่โทษนะ
ผู้หญิง ตัวเล็ก
อือฮึ แป๊บหนึ่ง
ๆอืม
แป๊บนึงนะ โอเค
เอ้าบอกเลยกินเสร็จกลับบ้านไปเขียวแน่
เดี๋ยวพี่บอกให้เหนียวให้เหนียวนะ โอเคเล็ง อย่างนี้เลยโอเคดี
เจ็บมันเขียวจริงๆนะ เออมันเขียวเขียวเลย
พอต่ำอีกนิดนึงต่ำอีกนิดนึง
ไม่เจ็บ
สูงหน่อย
เขียวไม่เขียว
หนูอย่ากลัวน้อง
มันเป็นแค่รอยช้ำ
โอเคพร้อมห้าสี่สาม
เป็นเก้า
โอ้ย เฮ้ยไม่โดนไม่โดนแต่ได้ใจ ตกตกใจไหม
นิดหน่อยค่ะ
คือคือเมื่อกี้เนี่ยเรา control ไม่ได้ไงแล้วพอ control ไม่ได้แก้วไม่ได้แนบอ่ะด้วยความที่แบบสรีระเราเล็กใช่ไหมมันก็เลย
ใช่
burst ขึ้นไปอย่างเงี้ยเจ็บปะ
ยากของมันในการยิงลูกซอง
ไม่เจ็บค่ะ
ชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะ
คือการคอนปืนนานๆแน่นานปืนนานๆก็เลย
ผมอยากจะบอกว่าถ้าน้องเขาเขียวไม่เกี่ยวกับกูนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นี่อันนี้เป็น FC ครับวันเกิด FC ทักมาทาง WeChat บอกว่าพี่แบงค์วันนี้วันเกิดผมเข้ามาสนามได้ไหมทันไหมผมบอกว่าทันเข้ามาเลยและ FC อยู่ไหนครับศรีนครินทร์และที่นี่ที่ไหนครับสายน้อย
ชื่อชื่ออะไรก่อนบอกก่อนชื่ออะไร
ชื่อต้นครับ
ต้น
ชื่อต้น ติดตามช่องพี่แบงค์มานานยัง
ประมาณเอ่อปีปีกว่าๆ
อ่ะ
อ๋อ
กลับไปก็เลิกติดตามซะ
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าช่องอื่นที่ดีมีสาระมีมากกว่านี้
เขาไม่ชอบ
อ่ะ
โอเคครับพร้อมพร้อมเริ่มเลยครับ
มาถึงก็สวัสดีพี่แบงค์สวัสดีครับพี่ปืน
โอเคครับ เดี๋ยวดูดูดูเป้าพี่พี่แพนแพนให้น้องดูว่าน้องยิงโดน ช้าๆครับช้าๆต่ำอีกนิดนึงต่ำหน่อยนึงโอเค ดี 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 ไม่เป็นไรช้าๆช้าๆค่อยๆเอามือค่อยๆเอามือออกโอเคครับปิดไป โอเค ทีนี้พอเรายิงเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เปิดฟรีเช็ค รังเพลิงปลอดภัย เข้า safe ครับ โอเค เข้า safe ก่อน เข้า safe เข้า safe เราต้องเปิด chamber ให้เห็นไว้ เปิดไว้ ให้รู้ว่าปืนปลอดภัย แล้วเวลาเราจะพาปืนเข้าหลังแนว เราพาเข้าแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกบอกกับ FC หน่อยว่าวันนี้ครบกี่ขวบ
เอ่อยี่สิบครับ
ยี่สิบขวบ Happy Birthday ครับ Happy Birthday น้องต้นนะครับขอให้น้องต้นมีสุขภาพ
อ่า Happy Birthday ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
แข็งแรง แล้วก็มีกิจการรุ่งเรืองรวยๆครับน้อง
อ่า
ครับผมขอบคุณครับ
เย่เดี๋ยวเดี๋ยวโพสให้เลย เดี๋ยวโพสเย็นนี้ให้เลยคลิปนี้ Happy Birthday
อ่ะ
อยากอยากอยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหม
เมียใหม่
ว้า
เอ้อ
เหี้ยแล้ว
พี่ยังอยากได้เลย
พี่ปืนอยากได้ใหม่ๆครับพี่ตั๊กโพสกูไม่ตัดด้วย
อ้าว
เคลียร์ปืนเคลียร์ปืนโอเค